สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เรามาแกะรอย ด่านตรวจฉี่ทองคำเขย่าบันดาลโลกนะสภ.อุดมทรัพย์ ที่ เป็นข่าวโด่งดัง ผ่านสื่อโซเชียลนะ ตรงนี้เป็นบริเวณถนน โชคชัยปักธงชัยแล้วก็ไปทางวังน้ำเขียว ตัวนี้เป็นทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ สถานีตำรวจภูธรอุดมทรัพย์ ตั้งแต่มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามีการตรวจฉี่เรียกรับ ที่อาจารย์เกรียงไกรไทยอ่อนเอาไปนำเสนอออกรายการถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube รายการเว้าจาภาษาชาวบ้าน เงียบเลยฮะป้อมตอนนี้ไม่มีเลยเก็บไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ป้ายเป้ยหายหมดเลยไม่มีนะสภ.อุดมทรัพย์วันนี้เรามาลง พื้นที่หาข้อมูล คนในเขตพื้นที่นะ ถ้าไปทางด้านนู้นก็จะเป็นไปทางวังน้ำเขียว ไปทางปราจีนนะ เหตุการณ์ทั่วไป เงียบมาก ปกตินะ ไม่รู้ว่ามีตำรวจอยู่หรือไม่นะ เนี่ย ป้อม อุดมทรัพย์นี่โอ้โหรู้สึกว่าจะโด่งดัง โด่งดังไปทั่วโลกแล้วฮะนะครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นกล้องวงจรปิดนี่เห็นไหม มีกล้องวงจรปิดด้วยนี่เห็นไหม เงียบสนิทเลยตอนนี้ ดูอะกิริยาวาจาสุภาพยิ้มแย้มแจ่มใส พร้อมใจช่วยเหลือเนี่ยไม่อยู่เหนือกฎหมายขยายบริการ ทำงานว่องไวใส่ใจประชาชนโอ้โหเขียนไว้ซะสวยรู้เลย ดูดิครับพี่น้อง วาทกรรมนี่สุดยอด แต่ละคำนี่โอ้โหเขียนนี่ สุดยอด กิริยาวาจาสุภาพยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมใจช่วยเหลือ ไม่อยู่เหนือกฎหมายพะนะ ดูเอาครับพี่น้องเนี่ยที่เขาเขียนติดกระจกไว้ตรงป้อมตรงนี้สภ.อุดมทรัพย์นะเงียบสนิทนะครับ วันนี้มาลงพื้นที่ตรวจสอบ ว่าจะมีการตั้งจุดตรวจฉี่อีกไหมนะโอ้โหมันดังซะเหลือเกินนะ นี่ถ้าดังขนาดนี้นี่โอ้โห ถ้ายังตั้งอยู่นี่ก็ไม่ธรรมดานะนะ ถ้า ยังยาวไว้อยู่นี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ ไม่ต้องมีแล้วประเทศไทยตำรวจที่ดีนะตำรวจดีมีที่ไหนตำรวจดีนี่ยังมีอยู่อีกไหม ยังหลงเหลืออยู่ไหมนะเนี่ย เป็นถนน โชคชัยนะฮะ สายสามศูนย์สี่เส้นนี้ถ้าออกมาจากโคราชนะที่จะมุ่งหน้าไปทาง วังน้ำเขียวไปทางปาจีนเนี่ย เงียบสนิทเลยนะฮะมาดูแล้วป้ายเป้ยเก็บหายหมดเลย ปกติที่ผ่านมาจะมีป้ายตั้งอยู่ตรงบริเวณนี้ มีให้เห็นนะครับแต่ตอนนี้ เก็บเข้าไปข้างในหมดเลยนะไม่มีนะหายหมดเลยนะ ตั้งแต่มีข่าวข่าวที่ว่ามีการเรียกรับ ตรวจฉี่ทองคำเขย่าบัลลังก์โลกนี่หลายครั้งหลายคราวแล้วเนี่ย อันนี้ฮะ สถานีตำรวจภูธรอุดมทรัพย์เนี่ย ก็สภาพการจราจรสำหรับบ่ายวันนี้ไม่เป็นปัญหาขึ้นล่องคล่องตัวนะ ภายในป้อมเงียบกริบเลยไม่มีคนอยู่เลยนะคุณผู้ชมมีแต่รถ ไม่รู้หายไปไหนหมดตำรวจนี่ฮะ เป็นที่อย่างนี้แหละครับพี่น้องตำรวจประเทศไทยเห็นไหม คำเขียนไว้ต่างๆป้ายเป้ยเห็นไหม ก็ตามนี้นะครับก็เราลงมาตรวจสอบมาดูที่ว่า จะมีการมาตั้ง ตรงตรวจชงตรวจฉี่อีกไหม แต่สำหรับเย็นวันนี้บ่ายวันนี้เงียบกริบนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นแล้วก็ขาล่อง นะเงียบสนิทเลยนะ สภาพโดยทั่วไปนี่ ไม่รู้จะถามใครดีนะ อาจารย์เดี๋ยวจะหาข้อมูลเผื่อมีใคร ให้ถามพอที่จะมีข้อมูลบ้างนะ ตั้งแต่มีข่าวข่าวนะหายไปเลยนะ ไม่มีมาตั้งเงียบเลยนะ สอบถาม พี่น้องประชาชนบริเวณใกล้เคียง ก่อนที่จะเดินทางมาถึง ก่อนที่จะเปิดไลฟ์สดก็บอกว่า ปิดป้อมเงียบนะฮะตั้งแต่เกิดเหตุ ตั้งแต่ มีข่าวข่าวนะ ที่ท่านอาจารย์เกรียงไกรไปนำเสนอออกอากาศถ่ายทอดสดในรายการเว้าจาภาษาชาวบ้าน ยังไม่มีการตั้งนะฮะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะที่เข้ามารับชมนะ อุดมทรัพย์ หรือกบทรัพย์อ่านะ ก็คงจะประมาณนั้นแหละครับนะ สวัสดีทุกทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้เรามาแกะรอยตามสภ.อุดมทรัพย์ ย้อนรอยนะฉี่ทองคำเขย่าบัลลังก์โลก ฉี่ทองคำ ดังไปทั่วโลกนะ ไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่สถานีตำรวจภูธร อุดมทรัพย์และอีกหลายๆที่ ยังมีอยู่นะฮะนะ เราต้องเชื่อในบาปบุญคุณโทษในเวรในกรรมนะ อีกไม่ช้าไม่นานหลายๆที่หลายๆสภ.ที่มีการตั้งด่านตรวจฉี่พี่น้องประชาชน นะฉี่ทองคำข้างถนน แล้วแต่จะตั้งชื่อนะ แล้วแต่ ของความคิดของแต่ละคนนะที่จะใส่ชื่อใส่อะไรเข้าไปนะ เพราะว่าทุกวันนี้ด่านมันเยอะเหลือเกินส่วนมากมันจะเป็นด่านแอบแฝง ด่านแสวงหาผลประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับ การตั้งจุดตรวจจุดสกัดแล้วแต่เนี่ยเป็นคำกล่าวอ้างของเขาทั้งนั้นนะ ว่านายสั่งมาให้ตั้งจุดตรวจขันวินัยจราจรนะ สารพัดจุดนะที่เขาจะกล่าวอ้างนะ หลักๆแล้วสุดท้ายนี่ประชาชนมองว่าประชาชน ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย กับคำว่ากับการตั้งด่านเนี่ยฮะตั้งด่านตั้งจุดตรวจนะ เป็นแค่เพียงคำกล่าวอ้าง ว่าเป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเพื่ออะไรก็แล้วแต่ แต่ในเมื่อพี่น้องประชาชนได้เดินทางผ่านมาพบเห็นนะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะลงนำเสนอถ่ายทอดสดเพื่อประโยชน์สาธารณะเผยแพร่การปฏิบัติหน้าที่ ของเจ้าที่ตำรวจเพื่อป้องกันการทุจริตต่อหน้าที่ ในการบังคับใช้กฎหมาย กับพี่น้องประชาชนโดยตรงไปตรงมานะ โดยที่ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝง ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพื่อความโปร่งใสตรวจสอบได้ ตามที่ผู้บังคับบัญชาของพวกเขาที่ได้ได้ได้นำได้มอบนโยบายมานะ ดังนั้น เราในนามภาคประชาชนไม่ว่าพี่น้องประชาชนคนใดก็แล้วแต่นะ ต้องรู้สึกต้องรู้จักสิทธิและหน้าที่ของพลเมืองนะ ต้องช่วยกันนะฮะ ถ้าเห็นอันไหนไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรนะฮะในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจในการบังคับใช้กฎหมายก็ดีนะฮะ ต้องช่วยกัน ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอหรือไม่ก็เปิดกล้องไลฟ์สดนำเสนอ ออกสู่สายตาพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวโลกให้ได้รับรู้กันทั่วโลกไปเลยว่าให้มันดังเอาให้มันดังกระหึ่มโลกไปเลยนะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมันด่านเยอะเหลือเกินแต่ว่าแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ อ่า ยาบ้าก็เยอะ ยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองแต่ สุดบทสุดท้ายเจ้าที่ตำรวจออกมาตั้งด่านตรวจฉี่เพื่อหาผู้ป่วยไปทำอะไร ก็นี่แหละครับตัวอย่างก็มีเห็นอยู่เนี่ย ที่สภ.อุดมทรัพย์เนี่ยแต่วันนี้ปิดเงียบไปเลยนะไม่มีเลย นี่ฮะไม่มีเลยเงียบสนิทเลยตอนนี้ ไม่เห็นมีตำรวจสักนายเลยตรงนี้มีแต่รถจอดนะภายในป้อมในอะไรก็เงียบสนิทนะ เนี่ยประมาณนี้ครับคุณผู้ชมข้อผ่านมาก็เลยมาแกะรอยตามแล้วก็มานำเสนอให้พี่น้อง คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านได้รับชมนะฮะ นี่ฮะที่เขาเขียนไว้นะเป็นไงครับสวยหรูไหมฮะ เขียนไว้ซะสวยหรูเลยเนี่ยไม่ใช่ว่าเราพูดขึ้นมาแบบลอยๆ คำเขียนคำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จุดบริการประชาชนยินดีรับใช้พี่น้องประชาชน มันรับใช้แบบไหนอะนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้องทุกๆท่านนะครับไม่ว่าท่านจะเดินทาง ไปตรงไหนก็แล้วแต่ทุกทิศทั่วไทยเนี่ยว่าจะเจอจุดตรวจหรือว่าด่านตรวจด่านอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นสิทธิ์ของเรานะฮะถ้าหากว่าเรามองดูแล้ว ถ้าทางไม่ไว้วางใจก็ต้องช่วยกันนะฮะ คนไทยอย่าลืมง่ายนะครับอย่าลืมง่ายไม่ว่าจะเป็นข่าวข่าวเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะ ความจริงต้องมีหนึ่งเดียวนะฮะ บางทีบางครั้งผู้บังคับบัญชาระดับสูง ชอบช่วยเหลือกันนะ ขนาดความผิดเห็นอยู่จะจะบางทีบางครั้งเขายังกล้านะกล้าบอก โอ้ออกมาแถลงข่าวบอก กล้าบิดเบือนความจริงอะนะนะทั้งทั้งที่ความจริงมัน มันทั้งมีทั้งหลักฐานมีทั้งรูปถ่ายมีทั้งภาพถ่ายพยานบุคคลพยานเอกสาร มีการโอนงงเอินเงิน <laughs> โอ้ เขายังกล้าแถยังกล้าช่วยเหลือกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศไม่ช่วยกันไม่รวมตัวกันลุกขึ้นมา คัดค้านต่อต้านในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเขาก็จะทำกันอยู่แบบนี้ตลอดไปนะก็ฝากไว้ครับพี่น้องครับตอนนี้อยู่ที่ ถนน โชคชัยนะ ถนนสายสามศูนย์สี่ที่อยู่หน้าไปทางวังน้ำเขียว ออกไปทางปราจีน ของสถานีตำรวจภูธร อุดมทรัพย์ตรงนี้นะเงียบสนิท ป้ายเป้ยเก็บหายหมดเลยนะ ตรงนี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับชมนะฮะโอ้ยเนาะ โอ้แดดร้อนนะวันนี้อากาศร้อนนะก็ฝากไว้ครับคุณผู้ชมครับนะเดี๋ยวเราก็จะไปต่อนะลงมาดูให้แล้วนะสำหรับพี่น้องประชาชนที่ฝากคำถามนี้มา บอกว่าสภ.อุดมทรัพย์ ยังมีตั้งด่านตรวจฉี่อยู่อีกไหมก็มาดูแล้วนะ ไม่มีสอบถามพี่น้องประชาชนบริเวณใกล้เคียงนี้เขาบอกว่าตั้งแต่ได้เป็นข่าวข่าวนี่หายเงียบไปเลยไม่ตั้งนะยังไม่มีเห็นการมาตั้ง นะก็ฝากไว้นะครับคุณผู้ชมครับต้องช่วยเหลือกันนะ พี่น้องคนไทยทุกท่านทุกคนนะที่ไทยอย่าลืมง่ายคนไทยเราอย่าลืมง่ายเจ็บแล้วต้องจำนะครับ ฝากไว้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ